ใช่
ถ้าจะเอาไปแต่สักหอมหนึ่งนี่นะ
อ๋อเอาเลยเอาเลย
เอาอะไรส่วนหนึ่ง
นั่นแหละเอาเลยเอาเลยไม่เป็นไร โอ้ ข้าวไหล โอ้เขียวเลยครับ ปีนี้เกี่ยวแบบเขียวเขียว <laughs> โอ้ ปกติเรา จะเกี่ยวแบบสุดงอมนะ มาปีนี้มาแบบเขียวๆเลย โอ้ อ่ะ ดู โอ้เอาผ้ามัดไว้ก็นั่นแล้วไม่ต้องขึ้นไปอุด <laughs> หรือไม่เอายาง อ่ะพันไว้ เรามาดูข้าวอุ้มหนึ่งของ105ครับ ว่า จะเยอะขนาดไหน อันนี้เกี่ยวข้าวเจ้าของครับผม นาก็ไม่เยอะครับนาประมาณ7 ไร่ ปีนี้เกี่ยวข้าวแบบ สุกพอประมาณเนาะ แบบเขียวๆพอดีเลย โอ้รถผมนี่ใส่ได้แค่2 อุ้มประมาณรถคันนี้ พอดีเป๊ะเลย ข้าว โอ้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะอุ้มหนึ่งนะ โอ้ยังไม่หมดอีก2 อุ้มพอดีครับรถผมใส่ได้2 อุ้มพอดี เป๊ะเลย
เขาบอกไม่นาน เขาบอกไม่นานแล้วเนี่ย บอกไม่นาน
โอ้ อุ้มหนึ่งก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับ โอ้ ตรงโน้น อันนี้ก็เติมน้ำมัน โอ้ สวยงาม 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 โอ้ ยังไม่หมดอีกครับ โอ้ อ้าว หมดแล้วครับ สวยงามครับ พอดีเลย เจ้า โอ้